สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่ต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขาจะมอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาเป็นใคร เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ เขาเป็นใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร แล้วเขาเรามาดูความ ความเป็นเขาตัวเขาเองอ่ะ เขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณ คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณอ่ะ คิดอย่างไร เรามาดูพลังงานตัวเขาเป็นใคร ตอนนี้ สองเรารู้กัน คุณกับเขารู้กันสองคน เข้าใจกัน แค่มองหน้าก็รู้ใจ เขาบอกคุณว่าต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขา มีแต่คุณจะมอบให้คุณเพียงคนเดียว เก็บซ่อนไว้ ความรักที่เก็บซ่อนไว้ในใจรู้กันสองคน แต่เขาบอกว่าหัวใจเขามีแต่คุณเพียงคนเดียว คุณ คุณก็หัวใจคุณก็มีเขา รู้กัน เข้าใจกันดี รักที่บริสุทธิ์ รักที่ดีให้คุณ เขารักคุณ บริสุทธิ์จริงใจ หรือเขาเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ทั้งคุณและเขา บางคนบางท่าน เป็นรักที่บริสุทธิ์จริงใจ เหมือนแม่รักลูก พ่อรักลูก ความอบอุ่น ความเข้าใจ รักที่ดีให้คุณ เขาตั้งใจ มอบรักที่ดีให้คุณ มีคุณเพียงคนเดียว วิวาทะ ดูเขา เขามีความวิตกกังวล เรื่องราวอดีตที่ผ่านมา ความไม่เข้าใจกัน ความขัดแย้ง หรือมีปัญหาอยู่ หรือเรื่องราวของเขาอ่ะ มีอุปสรรคปัญหา กตเวที เขาจะมาตอบแทนคุณที่คุณดีกับเขา ห่วงใยเขา ช่วยเหลือเขา เขาบอกว่าต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามีแต่คุณ หรือคนที่เขาเคยทำร้ายคุณอ่ะ ที่ผ่านมาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกัน ทำร้ายคุณ ความรู้สึกของคุณนะ คุณกับเขารู้กันสองคนเป็นความรักที่เก็บซ่อน แล้วเขาจะมอบรักที่บริสุทธิ์ให้คุณ แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนน่ะกตเวที มีความรับผิดชอบ หน้าที่การงาน พ่อแม่ ความอบอุ่น ความเข้าใจอ่ะ แล้วเขาต้องการตั้งใจจะแก้ไขตัวเขาเองนำรักที่ดีให้คุณ เขาว่ามีแต่คุณ ที่ผ่านมาไม่เข้าใจกัน ทำร้ายคุณ เขาจะตอบแทนคุณดีกับเขา ห่วงใยเขา ผู้เลือก ผู้ถูกเลือก คนที่รักไม่ได้เลือก คนเลือกไม่ได้รัก เขาบอกว่าต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขาจะมอบให้คุณเพียงคนเดียว คนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ เขาจะเลือกคุณ คุณอยู่ในใจเขา คนเก่าเพื่อนเก่า คนที่เก็บซ่อนไว้ในใจยังมีปัญหาเรื่องเก่าๆที่ต้องแก้ไข หรือเป็นคนที่คุณรู้จัก เพื่อนร่วมรุ่นที่เก็บซ่อนไว้ แล้วพลังงานบอกว่าเป็นคนเก่าคนที่เหมือนเขาเคยทำร้ายคุณนั้นด้วยอ่ะ แล้วเขา จะทำอย่างไร คิดอย่างไร จากอย่างเข้าใจ อยู่ไกลอยู่ห่าง คุณกับเขาไปจากกัน แต่เขาก็เสียใจนะ ไม่คุณก็เขาต้องไปต้องจาก แต่ก็เข้าใจ แล้วเขา เขาบอกว่าต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขา ยกให้คุณ มีคุณเพียงคนเดียว เขาจะแต่งงานกับคุณ จะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ ที่ผ่านมา เขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจ เขาไม่ได้เลือกคุณหรือมีแล้วแต่ละคนละท่านที่มีอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมา เรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ เขาอยากแก้ไขเรื่องราวเก่าๆ ที่มาตอบแทนคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณรักที่บริสุทธิ์จริงใจ บริสุทธิ์ใจ สรุป จากลา ต้องไกลต้องห่างจากกัน คนที่คุณกับเขาไกลห่างแต่จากกัน แต่ก็เข้าใจที่ไกลที่ห่าง ใต้สำรับ แตกต่าง คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ เข้าใจกันได้ มีความแตกต่าง อยู่ไกลอยู่ห่าง จับมือไว้ไปคนละทาง คุณก็รู้สึกดีๆกับเขา ถึงไกลถึงห่าง ถึงไปคนละทาง ถึงคุณก็อยู่ในใจเขา เขาก็อยู่ในใจคุณ เขาบอกว่าต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขา ให้คุณ จะมอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาจะแต่งงานกับคุณ เหมือนในหัวข้อน่ะ เขาจะเลือกคุณ เขาจะแก้ไขเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา เหมือนเขาบอกว่า ณ ตอนนี้เขาวิตกกังวล เขาอยากบอกให้คุณรู้ ให้คุณรู้ว่าเขาจะแต่งงาน เขาจะเปิดเผย จะบอกจากที่ไม่บอกไม่ น่ะ ที่ ที่รู้กันอยู่สองคนน่ะ แล้วก็เก็บซ่อนไว้ เขาจะบอกให้ ให้ทุกคนรู้ค่ะว่าเขารัก แล้วเขาก็จะบอกให้คุณรู้ เขา เขาวิตกกังวลนะ เพราะรักใบสรุปก็ยังจับต้องไม่ได้ ยังไกลยังห่างจากกัน อยู่ไกลอยู่ห่าง แล้วคนที่เขาไม่ได้เลือกคุณด้วย เขาจะเลือก คุณอยู่ในใจเขา แล้วเรามาดูว่า เขาคิดอย่างไร คิดยังไง เขาเป็นยังไง คิดยังไง รู้สึกยังไงกับคุณเป็นอย่างไร ดูพลังงานความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาเป็นยังไง ขอพรเทวดาประจำตัว ขอร้องอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักสมหวัง นะความสุขความเข้าใจมีความสุขให้คุณรักเขา เหมือนขอขอขอพรอะขอร้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ หรือตัวเขาเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือน่ะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ปกป้องคุ้มครอง เวลาส่วนตัว ผิดหวัง เขาว่าเขากลัวคุณจะไม่เลือกเขานะ เพราะคุณมีความเป็นตัวของตัวเอง คุณคุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา นะตอนนี้ดูดูเขาเศร้าๆ เขาวิตกกังวล นะที่ที่ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา แล้วต่อไปนะตอนนี้จะเป็นอย่างไร อนาคตจะทำอย่างไร คุณจะสนใจเขาไหม รักเขาไหม เข้าใจเขาไหม แล้วเขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขาอ่ะ มีคุณเพียงคนเดียว จะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ ให้ว่าจากแต่งงานกับคุณเขาเครียด เครียด เขาเครียดวิตกกังวล ในเรื่องราวที่ผ่านมา ว่าจะทำอย่างไร ยังย้ำซ้ำคล้ายๆเดิมอะความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณยังเครียดหาวิธีที่จะแก้ไข ต้องการความรักความอบอุ่นอ้อมกอดแห่งรัก เขาอยากกอดคุณให้คุณกอดเขา ความรักความอบอุ่นมาให้คุณ รักที่ดีรักที่บริสุทธิ์ใจจริงใจอะเหมือนแม่รักลูกพ่อรักลูก คู่กับไพ่เนี่ย อันนี้ก็ตะกะตะเวทีตอบแทนคุณ แล้วเขาจะมอบความรักความอบอุ่นให้คุณ ทนุถนอมดูแล เหมือนคุณอยู่ในอ้อมกอดเขาอะ อ้อมกอดแห่งรัก เขาบอกว่าต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียวมีคุณ เขาจะกอดคุณไว้รักคุณให้ความอบอุ่นความจริงใจความเข้าใจ แต่ตอนนี้เขาเครียด เราอธิษฐาน อ้อนวอนขอร้องให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง หลงทาง เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจะไปทางใด หรือที่ผ่านมาเขาเขาหลงทางล่ะเขาเขาไม่ได้เลือกคุณเขาคิดผิดตัดสินใจผิดเพราะคู่กับไพ่ที่ดีเขาว่าให้ความรักนี้สำเร็จสมหวังมีทางออกมีความสุขชีวิตที่ราบรื่น เอาชีวิตรอด มีเรื่องราวที่ต้องแก้ไข เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคให้คุณเข้าใจเขา เหมือนเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะเนี่ยทางออนไลน์การพูดการคุย เพราะเขากำลังกำลังคิด ทำอย่างไรจากลาพัดภาคไกลห่างแล้วเขาก็เครียด เครียดในในความไกลความห่างพัดภาคกับคุณ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณน่ะแล้วตัวเขาเองก็เครียด เป็นอย่างไรแบ่งปัน นะคู่กับไพ่ความรักความเข้าใจความอบอุ่นแบ่งปันความรักที่ดีให้กันและกันกับคุณน่ะเขาบอกว่าเขาน่ะหัวใจเขาจะมีแต่คุณเพียงคนเดียวมอบให้คุณเขาอยากแบ่งปันความเข้าใจความรักพูดคุยปรับความเข้าใจอะ พูดคุยกันเข้าใจกันแบ่งปันซึ่งกันและกันทั้งสุขทุกข์ดีร้าย ความเข้าใจคู่กับไพ่เขาหลงทางไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรในตอนนี้เขาก็เครียดอยู่ เครียดยังไกลยังห่าง แต่เขารู้ว่าเขารักคุณอะต้องการอ้อมกอดแห่งรักความรักความมั่นคง คุณเป็นกำลังใจแรงใจให้เขา ใต้สำรับ มหาเศรษฐี นำความรักที่ดีมาให้คุณมีความสุขคุณคือความสุขของเขา เขา เขาหัวใจเขาจะมีแต่คุณน่ะอยู่เคียงข้างคุณชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสมหวังดังที่คิดที่อธิษฐานที่ขอ ให้ความรักนี้สมหวังเพราะความความรู้สึกของเขาอะ เขาเครียด แล้วเรามาดูว่า เขา จะทำอย่างไร คิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณ ความรักนี้เขาจะทำอย่างไรอีก นิ่งกำลังใช้ความคิด พระนารายณ์บรรทมศิลป์ พระเกศมงคล พระทักษะ เทพสุข เขารักคุณน่ะเทพสุขห่วงแห่งความรัก ต้องการความสำเร็จสมหวัง แต่เขา เขากำลังใช้ความคิดเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยก็ย้ำซ้ำนะความรักเขาน่ะนิ่งคิดเหนื่อยล้า ว่าจะทำอย่างไรที่ผ่านมาปัจจุบันอนาคตวางแผนชีวิตแล้วเขาลุกขึ้นมาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อความมั่นคงในอนาคต พระแม่คงคา วางแผนชีวิตไว้แล้ว นะวางแผนว่าจะทำอย่างไรแก้ไขอย่างไรเพื่อความสุขความสำเร็จสมหวังออกจากอุปสรรคปัญหาความไม่เที่ยง อยู่แบบพอเพียงพอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำได้เท้าทัตตรสประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึง เขานำรักที่ดีมาให้คุณแบบคาดไม่ถึง เท้าทัตตรสความสำเร็จสมหวังนำความรักที่ดีมาให้คุณด้วย นะ แล้วจะมากน้อยขึ้นอยู่บนเส้นทางของแต่ละคนละท่านที่อดทนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น แล้วเขา เพียงแต่เขาลุกขึ้นมาสู้แล้วเขาจะสำเร็จสมหวังเพราะเขาอยู่ในห้วงแห่งความรักรักคุณ ได้สำรับไว้อย่างไร ความสุขมาให้คุณจนคนอื่นอิจฉาคุณอิจฉาเขาเขาบอกว่าต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณแต่เขาก็ยังมีเรื่องวิตกกังวล แต่ด้วยความรอบคอบค่อยคิดค่อยแก้ไขหรือเขาว่าตัวเขาเองคิดผิดตัดสินใจผิดด้วยความดื้อรั้น นะแต่ด้วยตัวเขาเองอะไม่ว่าเขาจะนะลุกขึ้นมาสู้แล้วสำเร็จสมหวังเขากำลังใช้ความคิด แล้วความรักความไม่เที่ยง เข้าใจด้วยความเข้าใจความสุขความอบอุ่นบูอยู่แบบพอเพียงพอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำได้ความรักความเข้าใจกันน่ะ ต้องการความเข้าใจ แล้วก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง เพราะว่าถ้าระหว่างคุณกับเขาแล้วความรักเขามีอุปสรรคปัญหามีเรื่องราวมีอุปสรรคที่เกิดขึ้นที่ต้องแก้ไขด้วยความเข้าใจอะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ความทุกข์ความไม่เที่ยงมีทุกข์มีสุขมีดีมีร้าย นะความเข้าใจเอาใจเขามันใส่ใจเราเอาความ เหมือนความพอเพียง หรือเขาด้วยตัวเขาเองเขาว่าทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานการเงินแล้วห่วงฐานะหน้าตาทางสังคมทำให้มีอุปสรรคปัญหาแล้วเขาไม่ได้เลือกแล้วเขาเนี่ยด้วยความแตกต่างตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว ทุกอย่างไม่เที่ยงอยู่แบบพอเพียงอะ แล้วเขาก็มีความคิดเอาชนะอุปสรรคปัญหาแม่คงคาความสุขความร่มเย็นมาให้คุณสมหวังแบบคาดไม่ถึงเรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขห้าหมายเลขเก้าหมายเลขแปดหมายเลขหกหมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขสิบหกหมายเลขสามสิบห้าหมายเลขสามหรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ หรือไม่ก็เกิดปีมะโรงหรือไม่ก็เกิดปีมะแม่หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ แต่เขารักคุณอะไม่ว่าเขาจะเกิดวันเดือนปีหมายเลขอะไรอะ รัก ต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียว เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา นำความรักความมั่นคงมาให้แบบคาดไม่ถึง แล้วเรามาดูว่า เขาคิดในใจเขาคิดอย่างไร จะทำอย่างไร เขามอบให้คุณสี่ห้องหัวใจเขา เพราะเขาเข้าใจแล้ว คิดอย่างไร จะทำอย่างไร เขาบอกว่าเขาจะสวมแหวนให้คุณเมื่อถึงเวลา เขาจะแต่งงานกับคุณน่ะ เขาจะแต่งงานกับคุณ จะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ เขารักคุณ เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ ชีวิตเขาอะใช้ชีวิตตอนนี้เพื่อ เพื่อลูก เพื่ออะไรสักอย่างในชีวิตของเขาอะ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เขากำลังหาทางออกจากอุปสรรคปัญหาในตอนนี้ แล้วเขาจะทำเพื่อคุณ เขาบอกว่าฉันขอโทษที่ฉันให้ความสำคัญกับเรื่องอื่น กับอาชีพ กับการงาน กับเนี่ยเรื่องราวของเขา ตอนนี้เขากำลังพยายามแก้ไขอุปสรรคปัญหาของตัวเขา และเขาเต็มใจที่จะสละเวลาและความพยายามในตอนนี้ เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไป เนี่ย เพราะเขาขอโทษคุณ เพราะเนี่ยอุปสรรคปัญหาของเขา เขาห่วงฐานะหน้าตาทางสังคมความรู้สึก แล้วเขาไม่ ไม่เลือกคุณ ไม่ตัดสินใจ แล้วตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว เขาขอโทษ เขาไม่อยากเสียคุณไปแล้ว เขาต่อจากนี้หัวใจเขาจะมอบให้คุณ ให้คุณเพียงคนเดียว ฉันชอบคุณ เขาบอกว่าคุณคือแพ็กเกจทั้งหมดที่ดีพร้อมสำหรับเขา อีกใบ เขาติดตามคุณอยู่ ส่องมองคุณอยู่ ใต้สำรับบอกว่าเขากำลังเดินทางทางจิตวิญญาณทางความรู้สึกคุณทำให้เขาตื่น ตื่นแล้ว รู้แล้ว เข้าใจหัวใจเขาแล้ว ว่าเขารักคุณ หัวใจเขาจะมอบให้คุณ ให้คุณเพียงคนเดียว แล้วเขามีอะไรอยากบอกคุณอีก หัวใจเขา เรามาดูความรู้สึกนึกคิดหัวใจเขาที่มีต่อคุณ คิดอย่างไร อยากบอกอะไร จะทำอย่างไร คนอื่นๆเข้ามารบกวน ในความพยายามน่ะ ยังมีเรื่องอื่นปัญหาอื่นที่เขาต้องแก้ไข การเชื่อมต่อของ ของเรา คุณกับเขาอ่ะ ซับซ้อนมีปัญหา อยู่นอกเหนือที่เขาจะควบคุมได้ เขากลัว กลัวความจริง กลัวเกินไป แล้วเขาเคยเจ็บมาก่อน ทำให้เขากลัว เคยเจ็บ เคยผิดหวัง เขาอยากบอกว่าฉันกำลังจัดการกับตัวเองอยู่ เพื่อที่จะได้กลับมาหาคุณ โปรดรอเขาด้วย เขาขอร้องให้คุณรอเขา รักเขา ตอนนี้ อีกใบ เขาบอกว่าเขาต้องยอมรับในสิ่งที่เขารู้สึกมั่นใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ กับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ เขายอมรับ ในความรู้สึกของเขาเอง เพราะว่าต่อจากนี้สี่ห้องหัวใจเขามอบให้คุณเพียงคนเดียว เขามั่นใจในความรู้สึกของเขา ที่เขาคิดเขารู้สึกอย่างนี้ เขาบอกว่าเขามาจากความรู้สึกของเขา ด้วยความมั่นใจ โปรดอดทน เพราะเขากลัวภาวะผูกพัน หรือเขามีปัญหา เหมือนเขาขอร้องให้คุณอดทนกับเขาด้วย อันนี้ก็รอเขาด้วย เขาอยากบอกคุณ แล้วเรามาดูว่า ความรักของคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไร จะทำอย่างไร โอบกอด ให้คุณยอมรับสิ่งที่โชคชะตาเตรียมไว้ให้คุณ ให้คุณโอบกอดความรักนะมีความรักที่ดีมาให้คุณ คนรักที่ดีให้คุณกอดความรัก โอบกอดความรัก อ้อมกอดแห่งรักที่อบอุ่นที่เข้าใจ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาเตรียมไว้ให้คุณ ความรู้สึกที่ ไม่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ความรู้สึกเหมือนเหมือนกามเทพบอกให้คุณไม่มีความรักที่เพียงพอที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดำเนินต่อไปในทางที่ดีได้ ถ้าไม่รู้สึกไม่พอให้อยู่กับแบบพอเพียง ก็เหมือนพลังงานคล้ายๆเดิมนะ พอเพียงพอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำได้ ในความรู้สึกถ้าไม่พอ จะไม่ได้ปรับปรุงใหม่อะ ถ้าไม่เพียงพอ จะไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดำเนินไปในทางที่ดีได้ ถ้าไม่ได้รับการปรับปรุง ต้องได้รับการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงปรับปรุง เหมือนกามเทพบอกให้คุณปรับปรุงนะ จะได้เปลี่ยนแปลง ได้ปรับปรุง หรือเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงแก้ไข ให้คุณโอบกอดความรัก ใต้สำรับว่าอย่างไร กามเทพ มองโลกในแง่ดีนะ ความคิดในเชิงบวก และความศรัทธาจะนำความโรแมนติกมาให้คุณ รักที่ดีมาให้คุณ ให้คุณคิดบวก คิดในทางที่ดี คิดดีทำดี คิดดีอะ เรื่องราวดีๆ ความรักดีๆเข้ามา เนี่ย เพราะไพ่บอกว่าคุณต้องปรับปรุง หรือเรื่องมีเรื่องราวต้องแก้ไข แล้วบอกว่าอย่างไรอีก นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร ยังคงเป็นบวก สถานการณ์ไปในทางที่ดี ทุกอย่างไปในทางที่ดี ใต้สำรับบอกด้วยความประนีประนอม ใช้เหตุและผล ถือตาชั่ง คิดพิจารณาด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรม การคิดตัดสินใจจะพูดจะคิดจะทำอะไรน่ะ รอบคอบเป็นธรรม ทุกอย่างก็ไปในทางที่ดี ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ